ไปใส่เทย เทยสิไปใส่นี่ เบิ่งคนมานาให้แน่ เบิ่งคนมานา
ปากแดงเป็นแรดเลย
ปากแดง ไปใส่เทย เทยสิไปใส่นี่
เออ แต่เวลาเอาตรงเอายกดากซะเนาะ
เทยเป็นหยังนี่เทย
โอ้ย เสียงลมพัด มันจะเป็นหมุน
เป็นหยังนี่เทย ซุมเฮานี่
มาสิลงทงค่ะ
ลงทงลงทาง
ป่า
เลาะทง
ไปเลาะ
เราจะไปเลาะทง
เฮาเลี้ยว เฮาต้องคลิปเลี้ยว เฮาต้องแบบบ่ต้องปรับแสงๆ
บ่ต้องใด
บ่ต้องใดๆ มัว
เรียวเรียวค่ะ
เออ ก็สิไปทงไปนาเดี๋ยวนี้ เออ นี่ เบิ่งขับรถหัน เอาแต่ฉันสิลงห้องหันน่ะ เบิ่งรถ อันแถบฉันนั่งหัน อยู่แจพี่ แต่ว่าของเจ้าของหัน ย่านแต่ฉันบ่ตกห้อง ขับรถหัน
ลองล็อกแล้ว
แม่น จะแม่นบ่ดีให้ สร้างวะ
จะสิฆาตกรรม
โอ้ คือจังสิฆาตกรรมฉันนี่ ผู้ขับรถหันบ่ดี บ่ดีแฮง เมื่อพวกเราเหล่าเทยมานาค่ะ เหล่าเทยมานา มากับซาเล้งคู่ใจจ้า
อันนี้ก็เป็นนาเขาเจ้า
นาเขาเจ้า นี่นาเฮา ขับดีๆ แน่ โอ้ยหั่นน่ะ เจ็บก้น
มีโศกอยู่แอ
นี่จ้า เมื่อพวกเราเหล่าเทยเทยมานา ก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ โอ้ อย่าเอาฉันเข้าในป่าหลายเด้อสาว มากับรถซาเล้งคู่ใจจ้ะ มีผู้ขับรถให้พร้อมเด้ มื้อนี้หันบ่ได้ขับเอง
รถยางข้างใน
นี่ค่ะ ผู้ขับรถให้ ฉันจะปรับกล้องไปยังไง <laughs> ฉันจะแพนกล้องกลับ มันทำไมแพนไม่ได้ คือแพนบ่ได้วะ เดี๋ยวเด้อ สาว นี่จ้ะ ผู้คนขับรถ เออ ขับดีๆ ขับดีๆ ยามขับรถหั่นน่ะ อุ้ย บ่ผ่านเลย เบิ่งดูดอก เบิ่งดูล่ะ เบิ่งดูล่ะ บ่ เออ เขาเจ้าเก็บขี้ยาง ขับรถบ่ผ่านจังซี่ หันสิไล่ออกอยู่จ้ะ คนขับรถนี่ กะโพดเว้ย เบิ่งดูล่ะหั่นน่ะ
ขับรถไม่นิ่ม
ขับรถไม่นิ่มเลยเนาะยาย เบิ่งดูล่ะ สูมานาท่าแดงเปิ้นเวินอยู่ เบิ่งคนมานาให้แน่ เบิ่งคนมานา
ปากแดงเป็นแรดเลย
ปากแดงเป็นแรดอยู่ บัดยามอันเมื่อวานนี่ไปเที่ยวน้ำตก บัดบ่ทาปากได้สู
ทาก็ไม่ทา
เออ
ปากก็ไม่ทา
ทาก็ไม่ทา บัดมานาบัดทา
ขอแซงเลยพ่อ
ให้เพิ่นแซงแน่ พ่อขับบ่ดีให้เพิ่นแซง เธอขับรถบ่ดีหั่น ให้เขาแซงไปก่อน
เพิ่นคือฟ้าวกับเฮาเนี่ย
เพิ่นฟ้าวเนาะ โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยกกล้องให้เบิ่งใหม่
พูด เออ พูด เอาอย่าไปทางหน้าพูด เออ เลิศ เอ เลิศ
ค่ะเห็นบ่คะโอ้
เออ
พูดอะพูดอะเลี้ยวดีๆเด้อไม่เซลฟี่ฉันหักเด้ พูดอะพูดอะพี่น้อง เลี้ยวเออบอกให้เลี้ยวดีๆบอกว่าเลี้ยวดีๆโอ้ ใส่ละคือบ่เห็นหน้าเธอฉันสิหมุนกล้องไปทางไหนนี่เออฉันแพนกล้อง
โอ้นี่มันต้องอย่างนี้
นี่มันต้องแบบนี้เออ
เขาปลาแล้วข้าตะลิด
เข้าป่าตัวที่ประเทศข้าจะเรียนตัวที่ประเทศเข้าป่า โอ๊ยเดี๋ยวก่อน มันเล่นยาก มาหอดหน้าแล้วมื้อนี้เฮามาเอาปลา
มันนะแล้ว
มาเอาปลาพาคุณแม่มากินปลาแต่ว่าเฮาบ่ได้หาปลาเด้
บ่แล้วคุณน้องได้แล้วเนาะสองตัว
เฮามาเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> เฮามาเป็นยูทูบเบอร์เฮาบ่ได้มาหาปลาพูนผู้หาปลาอยู่ในหนองพุ่นจ้ะ
ถ้าไอ้ทายน้องใหม่ก็ทายคุณ
เออเฮามาสิหาได้คันเฮาหาได้เฮาก็ได้กินหาเฮาหาบ่ได้เฮาก็ได้กิน
แมน เขาก็เป็นตะไคร่แท้
อุ้ยปลาคือบ่อนดีแท้วะ
มันเป็นย่ามป่าใคร
อุ้ยลุงมันคือติดดีแท้
โอ้ย ว่าผุนตัวหนึ่งล่างลงผุนขาวอยู่ผุน มันบืดดีแล้วยังไง
ปลาบ่อืดบ่
ปลาบืด
กู้แล้วกู้แล้วมันสิหลายโพด
กู้แล้ว เออมันสิหลายผมที่กินมาเบิด
ขี้ข้านปวดบ่มันสิหลาย เบิ่งแหน่ลงบ่พอหานาทีได้ละป่าพอกินแล้วป่าน้องนี่หลายคักยังว่า จักผู้ใดเอามาปล่อยไว้
ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติใช่ไหมเนี่ยบอนบุบบับบุบบับเลย บอนบุบบับบุบบับอยู่จ้าพี่ผู้หาปลาให้เฮากิน <laughs> เฮาหาได้เฮาก็ได้กินเฮาหาบ่ได้เฮาก็ได้กินคือเก่าเพราะว่าเฮามีผู้หาให้กิน <laughs> ป้อมเอามาให้แหน่
เออเอาไว้
มาจ้า สิลงปลดทั้งร้อยน้ำผุนบ่ลุง อันนี้ได้2ตัวแล้ว
อ๋อจะเอาขึ้นมาปลดพี่
แต่ว่าเพิ่น ลุงกำลังกู้มองจ้า นี่ค่ะ
ได้แต่มอง ได้มองได้ทั้งปลา
<laughs>
เอาอีก
แต่ลองได้สักหนึ่ง
เบิ่งค่ะสิให้เบิ่งเบิ่งมันติดมา
พูดแมน้
โอ ยพุ่นน่ะ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
กดไว้บ่
ฮะปลดไว้บ่
เออพี่ตาแม่ใหญ่ๆ
นั่นเป็นบ่
นั่นห่านห่านห่านเห็นว่านี่ปลาตะเพียนไง
เนี่ย
ปลาตะเพียน
อุ้ยนางห้องเอ็ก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 อยู่ไหม
ตัวนี้พี่น้องเบิ่งนี่
นี่จ้า
นี่ตัวนี้อีหลีพุ่นน่ะ
คุณน่ะ
นี่
เอาปลดก่อนบ่ลุงบ่ได้สาวขึ้นบาทเดียววะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้อย่าออกอย่าออกอุ้ยนางเต้นนางเต้นเนาะเข้ามา
โอ้โอ้โอ้ เอาของมาเนี่ยเอาของมาเนี่ย
เอาฉันค่าตื่นเต้นอยู่เนาะ
โอ้ตายก็ พี่สาวฉัน
ค่าตื่นเต้นกับป่าอยู่แหม่
ไปลาแล้ว
นี่ ปลดบ่ได้ได้สิสีกมอง
จากเส้นนี่พอ
เจ็ด
ติดมองเจ็ด
มองเจ็ดเส้น
ลุงบ่แม่นมันติดเต็มมองหรอวะปานนี้
เก็บ
คันเฮาบ่เอาเฮากับปล่อยลงเนาะ ปล่อยคืนธรรมชาติคือเก่าค่ะคันเฮาว่าเฮาได้หลาย
นี่ตัวสนิ
มึง นี่เห็นไหมนะ
แม่นหยัง
บ่หนาเจ้าของหน้า หน้าแบบว่าหน้าสดดีสดค่ะ
เอออย่าเอาหน้าสดสัตว์ลงคักหลายเด้อ
ฉันจะบอกหนึ่งคือฟังมีกระเทยนางหนึ่งแต่งหน้ามาหน้าเห็นบ่
<laughs> ใส่ฉันเบิ่งน้ำแน่
เพิ่นหมู่บ้านไปเที่ยวน้ำตกบ่อแตงค่ะ
นิ่ม
มื้อนี้มาหน้าปากแดงไปแลดหนานนวลอุบหุบ
หน้าท่าแป้งตลาดเป็นในเฮียนพุ่นเนาะในรถพุ่นเนาะธรรมดา
อืม
อันนี้เจ้าของสวนยางพันไร่เด้อนี่เด้อ
ติ
อุ้ยเว้าบาปสูบ่ฮอดดอก
ผู้ว่ากับของบ่มีปะ สวนยางเกียเราแปะลอยไหลบอกกับของบ่มี
เบิ่งป่าหยุบยับยุบยับนี่
ป้ายุบยับอยู่จะสาเบิ่งแหน่
บ่สวง แล้วก็ย่างกับบ่เฮ็ดพร้อมมีบ่อื่นเงินบ่กรีดค่ะ ปิดไว้ค่ะบ่กรีด
บ่กรีดเด้
เลิศบ่
ป้อมนี่นอคานี่
รับสมัครผู้มากรีด
นี่ลกคานี่
ใช่
นี่ขาอ่อนนี่
เออ
ลกเป็นไหม
ลกยังไง
มาถือไว้จะลกให้จับไว้จะลกให้ดู
ดึงนี่เหรอ เราจะดกไปลวกเหรอ
ไม่จะลกให้เธอกลับบ้านไงเมื่อแรงน่ะ
อ๋อ
เธอสอยออกเป็นไหมล่ะ
ซอยจังใดอีกอะ
อัน เอาเปลือกออกหันแม้แกเปลือกออกแล้วเอาไปนึ่งกินหันแม้เฮ็ดเป็นอยู่บ่
อ๋อ ก็เอิ่นซอยเนาะ
เขาจะเอิ้น เขาจะเอิ้นหยังสัน เขาจะเอิ้นหยัง
ปอกล่ำมันออกเลียตาอ่อนๆนั่นน่ะ
เออ
เอ
<laughs> เอิ้นซอย
อ เออค่าซอยกับซอยเมืองนั่งว่าเออซอย
ซอยๆเด้อพี่น้องฟังซอยเฮล
เฮ้ยซอยพี่ทองฟังซอยนี่ป้อมเอานอจังสิ นี่แล้วเราก็หลบอย่างนี้เลยนะ
เออ
อย่างเงี้ย
อย่าก้นขี้ถังลงทางนู้นนะ
<laughs> ฉันจะก้นที่ถังลงสระไหมล่ะเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เออ
อ๋อแบบนี้เหรอมันจะได้ประมาณนี้ใช่ไหม
แล้วก็ไปสอยออกซอยพี่น้องฟังซอย
ลกเอาเลย
อันนี้จังสินะ
สิได้ล่ำ
มาสิอืดฝุ่นเจ็บ
เบิง การเป็นตากล้องเขาต้องมืออาชีพ
แม่เขาต้องเป็นมืออาชีพเด้
แมนบ่สามารถก็สิบ่สามารถที่สิแบบว่า
เนี่ยจะหลกให้เอาไหมเอากลับไปกินซอยเป็นไหม
เอ่ม อื มจะดกให้เหรอโอ้เดี๋ยวค่อยดกก็ได้มั้งจะรีบไปไหนแล้วมันจะเหี่ยวเอาไว้ก่อน
เออจังหลก
มาแล้วถ้ามาดก มาสิเมียผู้นะ
เอออีหยังนี่กอหัวฉันนี่อีหยังนี่
งาพระเกษตร มึงจะท่ากล้อง <laughs> อันหนึ่งไลฟ์สดอันหนึ่งวิดีโอค่ะ
เออเก๋บ่
เย่
คุณแม่ถางหญ้าเซ้ย
มึง
อันนี้มาค่ะสิพาไปชมสวนอีกทางหนึ่ง พี่น้อง
คนเบิ่ง
พาไปส้มหนอง โอ้สิพาไปส้มสวนสิพาไปส้มหนองเพิ่นว่า อันนี้ต้นมะขามคุณแม่ปลูกมะขามไว้เด้นี่ นี่ต้นมะขามจ้าอันนี้ป่ากล้วย อันนี้ป่ากล้วย ฟังนี่ป่าคาเบิดเลยพี่น้องนี่ริมสานี่ มื้อแลงสิโลกให้น้องเมื่อกินทั้งอุดรอยู่จ้าเด็กหน่อยมาเยี่ยมริมสา นี่ค่ะ นี่จ้าป่าคา ป่าคา อุ้ยบงกันหลายไหมฝนมันตกมันเลยมีบง